ยืนยันเปิดตัว realme X50 Pro 5G สมาร์ทโฟนเรือธง 5G ที่ประเทศไทย วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 865 จอ 90 Hz มีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ ยืนยันเปิดตัว realme X50 Pro 5G สมาร์ทโฟนเรือธง 5G ที่ประเทศไทย วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 865 จอ 90 Hz มีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ เมื่อเดือนที่แล้วครับได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X3 Super Zoom ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปที่มีกล้อง periscope รองรับการซูมไกลสูงสุดถึง 60 เท่า ที่บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทาง Realme ประเทศไทย ก็ได้ประกาศยืนยันเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Realme X50 Pro 5G แบบออนไลน์ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Realme X50 Pro 5G เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 865 พร้อมรองรับเครือข่าย 5G ให้แรมสูงสุดถึง 12 กิก มีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าคู่แบบ Dual Punch Hole Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.44 นิ้ว มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera กล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ขนาด 4,200 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ Super Dart Charge อีกด้วยครับ ซึ่งสมาร์ทโฟน Realme X50 Pro 5G รุ่นแรม 12 กิก เปิดราคาที่ยุโรปอยู่ที่ 749 ยูโร หรือประมาณ 25,700 บาทครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีราคาที่บ้านเราที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ